สวัสดีครับวันนี้ล็อกเก็ตได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ล็อกเก็ตที่เราสั่งจาก โรงงานผลิตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นกล่อง ใส่ อันนี้คือกล่องใส่ล็อกเก็ตนะครับ ก็เป็นล็อกเก็ตรุ่นคู่บารมีปี 66 นะครับ เป็นร่างใบทรงของคุณพ่อเจี๊ยบสุทธิบุญคงกับคุณพ่อแก้วจันทรนะครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยว เราส่งไปให้คุณพ่อเจี๊ยบอุดมวลสาร นะครับ อันนี้สากทอง โอเคอันนี้เป็นฉากธรรมดาครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอส่งขึ้นเชียงรายนะครับ ส่งไปให้คุณพ่อเจี๊ยบท่านได้อุ่นมวลสารนะครับผม นะครับแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงเลยในวันที่ 12 13 พฤศจิกายนนะครับผมซึ่งเป็น งานพิธีบูชาครูของคุณพ่อเจี๊ยบสุทธิบุญอยู่คงนะครับงานประจำปีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าพิธีบวงสรวงใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราก็ มารอชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ก็จะเป็นกล่องใส่ล็อกเก็ตนะครับ นี่ครับรุ่นคู่บารมีปี 66 นะครับผม ก็จะมีแต่ชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพ่อแก่ไว้ด้วย นะครับผมก็เดี๋ยว หลังจากที่ล็อกเก็ตอุ่นมวลสารเสร็จปุ๊บก็จะนำใส่กล่องนี้นะครับผมแล้วก็ ขึ้นพิธีบวงสรวง รอชมครับผม